ผมบุ๊คคุงเกมเมอร์ดีเฮนนะฮะ วันนี้ก็มากับเกม Bunny Basketball นะก็เป็นเกมที่ผมโหลดใหม่จาก Play Store เจอมานะฮะ ก็เขียนตามนี้เลยฮะ ส่วนเรื่องนี้ก็ costume เนาะ ดูอะไร เฮ้ย อินเดียเหรอ อะไรวะอ่านไม่ออก หาชุดเท่ๆดีกว่า ผมว่าแต่ละคนมันก็พอๆกันเนาะ ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่เลย พี่จีน พี่จีน เฮ้ยเอาพี่จีนเอาอะไรดีวะ พี่จีนดีกว่าพี่จีนพี่จีน เฮ้ย โปโปโป <laughs> ฮ่าฮ่า เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เสียคุยเกม เราต้องเป็นโปครับโป โปไหนวะโปโป ฮิปโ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 ป ฮิปโปโปนี่ไงโป กับฝั่งนู้นเอ้าเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่มันฝั่งอื่นเราต้อง นี่บ้านเรา โปโปเฮ้ยเกิดแล้วนี่หว่าโป นี่ก็ไปใกล้ไปเอาเป็นอินเดีย เซฟมา เฮ้ยแล้วเข้ามาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราแดงโอ้ยโอ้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  เย้โอ้ มันคือแค่เล่นครั้งแรกนะกูโอ้โหจริงจังเวอร์ โอ้ยใครอะ อะไรมา ทำเป็นเราถึงกับเป็นโปนะเราโปนะเราโปนะเราโป เราถึงกับโปนะเราโปเราโป อ้าวไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าเฮ้ยมันเข้ามือมันได้ไงวะ มันเข้ามือเราสิ อ้าวมึงจะสแลมดังกูเหรอมึงจะทับกูดิ เฮ้ อะไรวะมันนำอะไรไปแล้ว ไม่ได้กิน ตรงเป๊ะตรงเป๊ะเฮ้ย ตัวมันสูงอะ ใช่ป่าวะก็สูงเท่ากันนี่หว่า ข้างหน้าแม่งตัวเล็กเว้ยข้างหลังแม่งจะสูงเป๊ะเลย นะฮะ มาเฮ้ยข้างหน้าได้เฉยเลยเฮ้ย what the fuck what the fuck อะไรวะเฮ้ยยากเกินไปแล้ว นี่จับไว้ เฮ้ยมันแย่งกันง่ายจังวะ อะไรเนี่ยคนหลังแม่งปลา เฮ้ย เฮ้ย เข้ามือแล้ว เฮ้ยอะไรวะอ๋อคนหลังมันต้องเป็นคนกระโดดรับนะฮะโอเคเข้าใจแล้ว แล้วก็ต้องให้คนหน้ามันเขงืออย่างนี้ก่อนนะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังนั่นแหละคนหลังอ้าวหลุดอ๋อมีเขตมีเขต มีเขตนะมีเขต เฮ้ยเฮ้ยอย่าอะไรวะ โปวะเนี่ยมันเกิน เฮ้ยเฮ้ยอย่า อย่าสแลมดังอย่าสแลมดังเจ้าเข้าเฉย เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันอ๋อมันต้องยกก็กดค้างเอ้าตันกูออกเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอเป็ดไอเป็ด เฮ้ยไอโอ้โห พี่เป็ดเราได้พี่เป็ดเราได้โหเป็ดแม่งโยนเบาอ่ะเป็ด เฮ้ยเกินไปไกลเลยนะ เฮ้ยโอ้อะไรวะเฮ้ยยา โอ้โหเล่นยากว่ะ ผมเล่นไม่เป็นผมเล่นไม่เก่งอ่ะโอ้ย อะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรอะไร อยู่บนหัวก็เสร็จโอ้อะไรวะ อ๋อคืออย่าอ้างนะอ้างนะแล้วมันจะแบบว่าอู้หล่ะล่า เพราะมันได้สแลมดังบ่อยอย่างวะหนึ่ง พยายามคิดวิเคราะห์ ถ้าเราไปอย่างงี้ใช่ป่ะคนหลังแม่งพอหยิบได้ปุ๊บก็ปา เข้าแล้วอ๋อรู้แล้วทำไงดี หน้าแม่งไปยันไว้ก่อน ยันไว้ เยอะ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  ว้ายสักไกลเลย ยันไว้ คนหลังหยิบได้ปาไป ไม่เข้าเอา โดดเฮ้ยเฮ้ยสวะเฮ้ยสวะ เอาหยิบคนหลังได้ก็ปาสิครับอ๋อเล่นอย่างนี้นี่เองเล่นไปแล้ว เฮ้ยหนึ่ง เท่าไหร่ ได้คนหลังก็ปาสิครับ ง่ายแล้วก็ เฮ้รู้แล้วทำไง คนหน้าได้คนหน้าก็ปาสิครับเฮ้ยเฮ้ยอย่า เฮ้ยคนหลังเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เกมอะไรเนี่ยโหเกมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ แม่นจัง <laughs> คนหลังได้คนหลังได้ โอ้ยเหี้ย เฮ้ย แม่นจัดโยนนิดเดียวแม่งเข้าเฉยเลย เฮ้ย เฮ้ยเอาสโตเดนได้อ้าวโหหน้าจอเหินเต็มเต็มอ่ะรุ่นนี้น่าสแลมดังมาแล้วนะเมื่อกี้ ทำไม่เป็น สไลด์มาทำไม เฮ้ยอะไรโอ้โหอะไรวะ ถ้าแลมดังมันต้านไม่ได้เลยไงวะเออ เฮ้ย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 จะโอเบเตะก็ฟ้า สุด คนหลังได้คนหลังปา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหไปซะไกลเลย ไปประเทศนอกไปประเทศนอกเฮ้ยเอ้ากดกระโดดรับอย่างนี้แล้วนี่ หยิบได้คนอ้าวสโกเดนสโกเดนสโกสโกด้วย อ้าว อ้าวสวย <laughs> ตีเข้ากลุ่มตัวเองด้วยควาย เอ้าเฮ้ยโอ้โหง่ายมากกระดึบกระดึบไปเฉยได้เฉยเลยเฮ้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 ย เฮ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยขอสแลมดักขอสแลม ฮิตเจ็ดอะหนำว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย กดอ๋อมันมีกดชาร์จด้วยนี่หว่าแบบกดค้างแล้วมันจะ เด้งสูงปาแรงด้วยอ๋อ เฮ้ย อะคนหลังรับได้ เฮ้ยคนหลังโหดจะเกินไปแล้วอ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ก็มีเธอเฮ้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  ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนหลังรับได้คนหลังปาสิครับเบาไปหน่อยอะเอามันนายเตะออกว้ายว้ายว้าย เออเฮ้ยโอ้โหชิโดฟักเกอร์ ไปไหนอะ <laughs> คนหลังได้คนหลังได้คนหลังปาออกไปคนหลังมันก็แรงเยอะเกิน ได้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 โอ้โหสกายเลย เออ เฮ้ยเฮ้ย โหไปไหนอะเฮ้ยปาดีๆหน่อยดิเพื่อน เล่นเป็นมะเนี่ย เอ้ย เป๊ะค่ะเป๊ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันไหลหัวไปได้ไง What the freak โหสกายเลย ไกลเลย แอะโดนหัวกูอีกแก อะไรวะโอ้โหอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  หยิบได้ เฮ้ยเป็นหวัด เป็นหวัดเหรอเจ็บคอ แต่เสียงบ่อย แหมเราได้คนหลังเราได้ก็เสร็จสิเอาไม่เสร็จวะ เสร็จโตฮะคนหลังได้เอองั้นล่ะเป๊ะจัด เอาไปแตะขอบฟ้า เฮ้ยอะเฮ้ยซอเฮ้ยสกูเดนสกูเดนโพสกูดอเพชรสกูดอสกู เรายังนำอยู่อะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะโอ้โหผักสกูปิวเลยตัวใหญ่กว่ามึง เฮ้คนหลังได้ก็เสร็จสิครับ อ้าว คนหน้าได้ก็ไม่เสร็จสิครับ เฮ้ย มึงไม่ตรง โอ้โหอะไรวะ กูเป็นไมค์คาไว้เนี่ยเฮ้ยชอเฮ้ยชอ โอ้โหไหลอย่างกัน ไหลแบบโคตรโคตรโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what the fuck what the fuck โอ้โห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 เตะเตะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้กินเฮ้ยไม่ได้กินเฮ้ยไม่ได้กิน เฮ้ยไม่ได้กิน ฮึบปะอ๋อมันจัด น้ำลายก็พุ่ง สโกเดนโหจะกดสแลมดังซะหน่อยอะแต่กดไม่เป็น สกดสแลมดังทำไงวะ เฮ้ย ครับ สัตว์ ค่ะสัตว์นะกันสัตว์ ไปไหนจ๊ะโดดซะสูงเลยกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอตั้งหน่อยเอ้ยไม่ตรงเฮ้ยซะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยจ้ะเฮ้ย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 กูแยกไปแยกมาขอโอสแลมดังไม่ได้ก็เดี๋ยว เฮ้ย อ๋ออะไรวะแม่นเกิน เฮ้ยเรายังนำอยู่ เหยียบเพื่อนกูแล้วเนี่ยไม่สนใจเพื่อนเลยเหรอกูเหยียบเพื่อนไปแล้วแก เฮ้ย ฮึสะอ้าวสโกเดนสโกเดนสโกเดนอ้าวเฮ้ยโอ้โหขึ้นมากูไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยสโกเดนเฮ้ยอย่าเฮ้ยคะแนนจะเท่าแล้ว แอะ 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 แอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุด ชนะ เฮ้ยอะไรวะโอ้โหว่าดักหน้าฐานนี้ก็สวยครับโอ้โหโยนเข้าไปไม่เข้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงวะทำไงวะทำไม่เป็นทำไม่เป็นทำไม่เป็น โอ้ยจะกดสแลมดังหน่อยอ่ะเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่สแลมดังดิ ที่จับบาสแล้วมันก็เวี่ยงไปเขาเรียกว่าอะไรสแลมอะไรอ่ะเห็นไม่มีคำว่าสแลมนะที่รู้อ่ะ หยิบไปคามือกูเลยโอ้โหแย่งอย่างนี้เลยเหรอฮะโอ้ เพื่อนกูได้ กูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้ว โยน เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมา คนหลังไป นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยซะเฮ้ยกูจะแย่งแย่งแย่ง แย่งแย่ง กู โอ้โหอะไรวะโยนไปไหนอะ ไม่เอาได้ ไปเดี๋ยวเฮ้ย แม่นจัดหรอ มันจัดมันจัดนะมันจัด โอ้โหแบตจะหมดแล้วแฮะ แม่นเกิน คนหลังได้นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยคนหลังได้ นั่นแหละ ฮะ บอกแล้วโอเคคนหลังอะไรนึงอะขอดูหนึ่งโอเค โอ้ ฮึบ อะ เออ โอ้โหหลุดเลยหลุด ฮะ ไม่ได้กินกูหรอก กูโดนแล้วกูโดนแล้วเฮ้ยเพื่อนขอโทษกูขอเยี่ยมนาย ฮึบ เฮ้ยอะไรวะอะไรวะมันดูอะไรวะนี่ว่าอะไรว่าทำไมฮ่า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  ไม่ได้กิน มึงทำออกอ่ะเฮ้ยหรือกูทำออกวะกูทำออกกัน เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วอ่ะหมดเวลา ตาดโอเคนะฮะก็ได้จบแล้วก็ชนะไปนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์นะฮะและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะฮะว่าอยากให้ใครเกมอะไรต่อฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย